เอ๋ยเอ๋ย ร้องสิ
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน
ไก่ย่างถูกเผา ร้องดิแบตหมดแล้วมั้ง
เร็ว
ไก่ย่างถูกเผา เจ้าถูกไม่เสียบ เสียบตูดซ้าย
ไม่ต้องหิ้วแล้วสะพายเป้ เออก็มีเสียงอยู่ร้องเพลงเร็ว
ไก่ย่างเร็วๆ
ร้องเพลงเร็วแหมรำคาญสายจัง ไม่ต้องยุ่งดิสายอะไม่ต้องยุ่งมานี่ยายทำอย่างนี้ให้ ลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นยืนกันเร็ว ลุกขึ้นยืน อ่ะ อ่ะเฮ้ โอ้โหไก่ย่างถูกเผา เออร้องเพลง หนึ่ง นับเด้นับเลขได้หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ย